สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ วันนี้มาพบกับแม่นุชอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชจะมาพูดคุยนะคะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับการทำอย่างไรนะคะให้สะอึกของเราหายไปนะคะแม่นุชเชื่อว่านะคะใครหลายๆคนนะคะก็เกิดอาการสะอึกนะคะไม่ว่าจะอยู่ในที่สาธารณะเอง หรือว่าจะอยู่ที่บ้านอะไรต่างๆนานานะคะการสะอึกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกน่ารำคาญแล้วก็รู้สึกเสียบุคลิกภาพด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่สาธารณะนะคะอยู่ในรถอยู่ในอะไรที่มันมีความเงียบนะคะแล้วเราก็มาสะอึกงึกๆอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอายนะคะสิ่งนี้เนี่ยแม่นุชก็เลยจะนำเสนอในวันนี้นะคะว่าชาวอิตาเลียนไม่ได้เรียกว่าชาวอิตาเลียนสิเรียกว่าครอบครัวของเรานะคะคุณพ่อนะคะคุณพ่อชาวอิตาเลียนของบ้านนี้นะคะจะใช้วิธีการไหนนะคะในการที่ถ้าลูกชายและก็ลูกสาวนะคะเกิดอาการสะอึกนะคะเขาจะทำยังไงให้กับลูกหายสะอึกนะคะวันนี้แม่นุชก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะในการทำอย่างไรให้หายสะอึกในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สะอึกนะคะภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกว่า hiccup นะคะส่วนภาษาอิตาเลียนเรียกว่า Singhiozzo นะคะ Singhiozzo ก็เป็นอาการสะอึกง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 ึกนะคะที่มันเกิดนะคะขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะวันนี้แม่นุชจะมานำเสนอนะคะการทำให้หายสะอึกภายในไม่ถึง1นาทีเท่านั้นนะคะซึ่งลูกชายของแม่นุชเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกิดอาการสะอึกบ่อยนะคะซึ่งคุณพ่อเขาก็จะให้ทานสิ่งนี้นะคะวันนี้แม่นุชเตรียมมาแล้วนะคะ2อย่างเท่านั้นนะคะเชื่อว่าคนไทยนะคะหลายๆคนเนี่ยเท่าที่แม่นุช เติบโตมานะคะเท่าที่แม่นุชเติบโตมาเนี่ยสิ่งที่ทำให้หายสะอึกนะคะก็คือ ทำให้กั้นหายใจนะคะเขาก็ให้กั้นหายใจแล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะและก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้แม่นุชก็ลองทำนะคะมันก็ไม่หายสะอึกนะคะจนกระทั่งมีครั้งหนึ่งนะคะแม่นุชสะอึกอยู่ที่ห้องเรียนนะคะตอนนั้นเรียนอยู่ที่ชั้นประถม แล้วก็เกิดอาการสะอึกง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 ึกนะคะแม่ ครูนะคะของแม่นุชเนี่ยเขาก็ พูดขึ้นมาว่า เธอขโมย เงินครูไปเหรอ พูดกับแม่นุชนะคะคุณครูท่านนั้นพูดกับแม่นุชประมาณนี้แม่นุชก็ตกใจเฮ้ยฉันไม่ได้ขโมยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบตกใจโวยวาย ตีโพยตีพายใหญ่เลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยอาการสะอึกเนี่ยมันก็หายไปนะคะซึ่งคุณครูเขาก็แกล้งให้เราเนี่ยตกใจแล้วก็ให้หายสะอึกนั่นเองนะคะมันก็ได้ผลจริงๆนะคะเพื่อนๆแต่ในความรู้สึกแม่นุชเนี่ยแม่นุชมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกแบบมันเป็นการบั่นทอนจิตใจเล็กๆน้อยๆด้วยนะถ้าเกิดว่ามีคนมาถูกกล่าวหามากล่าวหาเรานะคะถึงแม้ว่าการกล่าวหานั้นนะคะมันเป็นเรื่องแค่ โจ๊กๆหรือว่าเรื่องแค่ทำให้เรารู้สึกว่าให้มันหายสะอึกไปอะไรประมาณนั้นนะคะแต่มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเปล่านะฉันไม่ได้ขโมยนะอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้แม่นุชก็เลยมีนะคะมีเคล็ดลับมีเทคนิคดีๆนะคะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะเชื่อว่าใครๆหลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ทราบก็โอเคมาชมคลิปนี้ของแม่นุชกันเลยค่ะสิ่งที่เราต้องมีนะคะนั่นก็คือน้ำตาลนะคะน้ำตาลแม่นุชใช้เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ ใครมีน้ำตาลทรายแดงอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นน้ำตาลสีขาวอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวมันมี2แบบนะคะ นี่เป็นเลมอนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไลม์นะคะ เป็นไลม์หรือเป็นมะนาวเขียวนะคะ ที่บ้านเราค่อนข้างที่จะใช้ตัวนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยก็แอบแพงนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้มันจะช่วยให้ไม่เปรี้ยวโดดนะคะ เวลาเราทานเป็นพวกเลมอนมะนาวน้ำผึ้งมะนาวเลยสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าเขามีความเปรี้ยวอมหวานนะคะ มันไม่ได้เปรี้ยวโดเหมือนกับตัวเลมอนตัวนี้นะคะ ตัวนี้นี่คือจะเปรี้ยวจริงจังมากนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับในการ รักษา <laughs> ไม่ใช่รักษาสิ ช่วยให้หายสะอึกนะคะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยคุณพ่อของเด็กๆนะคะคุณสามีของแม่นุชนั่นแหละนะ เขาก็ทำวิธีนี้นะคะ ตักช้อนตัก น้ำตาลทรายนะคะ ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป แต่เขาไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเขา สามีแม่นุชใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีความหวานมีความเปรี้ยวอมหวานนะคะ ไม่ได้เปรี้ยวโดเดนะคะ แต่ที่เมืองไทยเนี่ย โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> เพื่อนๆสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็บีบลงไปบนใช้ประมาณเศษ1/4ของลูกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ได้ประมาณ1ช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็รอให้น้ำตาลละลายนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้ละลายหมดนะคะ สามารถที่จะ ซดไปเลยกรึบไปเลยนะคะ อร่อย <laughs> มีน้ำตาลทรายนะคะ อยู่ในปากเรานะคะ แล้วก็บวกกับ ความเปรี้ยวของมะนาวนะคะ มันจะหวาน หวานอมเปรี้ยวกลมกล่อมกำลังดีนะคะสำหรับตัวนี้ยังไงเราก็ยังใช้ได้อยู่เช่นเดิมนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เรานะคะหายสะอึกได้ภายในที่ทานลงไปเลยนะคะ ก็จะหายสะอึก ไม่เกิน1นาทีอะซึ่งลูกชายของมนุษย์เนี่ย เวลาเขาสะอึกก็จะขอแม่ขอพ่อขอแม่แล้วว่าให้ทำ น้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลให้หน่อยนะคะเขาก็จะซดจิบดื่มไปนะคะ มันก็จะหายสะอึกเป็นหายไปเลยนะคะมัน หายเป็นปลิดทิ้งไปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะแม่นุชก็เลยอยากที่จะให้เพื่อนๆนะคะลองนะคะลองทำดูนะคะ เวลาที่เราเกิดอาการสะอึกนะคะ เชื่อว่ามันได้ผลนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ยังไงเราก็ลองดูนะคะสำหรับวิธีการนี้นะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็ลองมะนาวเลยนะคะ กับน้ำตาลทรายนะคะซดจิบไปเลยนะคะ ก็จะช่วยให้เราหายสะอึกได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่แม่นุชนำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบกันนะคะ แล้วก็ใครได้ทดลองทำแล้วหายหรือไม่หายอย่างไรนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกแม่นุชกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NT Life in Italy นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สะอึกนะคะคำว่าสะอึกภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษา